เขาไปอยู่เคียนลำปะทาวเนาะ
ไปไหนก็ได้เขาโตแล้ว เขาโตแล้วเขาไปไหนก็ได้เขาอายุ30กว่าแล้วจ้าเขาไม่ใช่เด็กน้อย
เออก็ฮู้ว่าไปหยังก็ได้อยู่หั่นล่ะ
เออ
คันเวลาเฮาถามว่า อันสิมายามใดหาลางเที่ยก็4 โมงแลงก็มา5 โมงแลงก็มา
เอามาตอนไหนก็ได้ มันเป็นบ้านเก่งตรงเนี้ย
เออ มาลูก คันเว้าหยัง
บอกอยากให้เที่ยงนี่ดีสิ
เว้าหยังเถียงดีดี มื้อเช้านี้ซุมยายตุเอิ้นใส่เฮาน่ะเพิ่นมาแล้วเด้อ
ดิ
ยายตุดากไงมาแล้วไปแล้วไปว่าหั่นไปก่อนเก่งอ่ะ ท
เออเขาเรียกเออ
ี่ห้องนั่นเพราะว่าเรามาซื้อลูกชิ้นอะไรเราก็เลยออกมาเลยไง ลูกชิ้นบ่ได้ไป
อะไรจะถูก
ขายไก่จ้ะ
อ๋อ
ตอนนี้หล่อนมีผัวแล้ว ตะกี้หล่อนบ่มีผัว ตะกี้หล่อนตกสะเก็ดตอนนี้หล่อนมีผัวแล้ว อันนี้ผัดข้าว มีหน่อยแล้วบ่กินอันนั่นเอาตัวกุ้งใส่ให้หล่อนก่อน แล้วบ่
อ๋อไม่กินหมูเหรอ
มีหน่อยบ่กินหมู บ่รู้อ่ะ
แกเป็นอิสลาม
บ่อิสลามหรอกมันบ่มัก มันบ่กินแต่ใดเอี้ยเนี่ย ผัดใส่ไข่กับกุ้งก็พอ
ใช่เป็นข้าวผัดกุ้ง แล้วเรากินข้าวกับปลาทูกัน
แต่ว่าแม่กินข้าวกับอ้อมหน่อไม้มื้อเช้านี่แซ่บแซ่บแม่ขึ้นเพียงจังซี่แล้ว
เป็นเพียงเนี่ย
เอิ้นมันอิ่มเพียงจังซี่ มาลายายเขียวแม่ลูกนอนเด้อน้ำโชคนอนเด้อ น้ำโชคนอนเด้อค่ะ เห็นไหมผัดออกมันได้เยอะนะเนี่ย ทำให้มันยุ่งยาก ให้มาแล้วเหรอเด้อนี่ มีนะจะทอดบ่นี่ปลาทู มาเบิ่งบนเขาสิเอาปลาทูมาให้จะมาทอดเหรอเด้อ ทอดแบบกรอบๆนะคะ มา นี่
ปลาทูน้อยอ่ะ
ปลาทูหน่อยแหละแห้งแซ่บจะมาเบาปลาทูใหญ่มันจืด เออปลาทูยายจางกับบ่แซ่บเด้อสิบอกให้ เนี่ยมันปุบปิเนี่ยมันหลายซื้ออันนี้มันอร่อยนะคะ ทอดไฟอ่อนๆกินได้ทั้งหัวมันนะคะ เห็นว่าหัวขวนอีกมันแม่นอีหลีเด้อ กรอบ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 นะคะ อันนี้ต้อง โปงไปไว้หันให้แม่ยายนานทอดปลาทูอันนี้แม่ยายไม้กับแม่ยายน้อยจะมากินตรงนี้ แม่ไม่หิวอ่ะ ก็นี่ไงมันก็เลิศกระเริน จะมาจัดการทอดรถย้าย